สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูว่าเราติด Facebook หนักหรือเปล่าประเภทแบบใช้วันหนึ่งเราใช้ Facebook เยอะแค่ไหนเออมันเยอะเกินไปจนเรามีความรู้สึกว่าจะจะต้องไปถ้ำกระบอกหรือไปสถานบำบัดหรือเปล่า อันนี้มันมีนะอ่ามีสามารถเราเข้าไปดูเองได้ว่าเอ๊ะ ตัวเราใช้ Facebook วันวันหนึ่งเยอะแค่ไหนมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยอ่าอันเนี้ยนะเราก็สามารถเข้าไปดูได้ใน Facebook นะจ๊ะอ่ามาเราเข้าไปใน Facebook แล้วนั้นเราก็ไปกดไอ้นี่ไอ้ขีดสามขีดมุมบนด้านขวาเนี่ยนะ แล้วเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างโดยปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนเอาให้สุดเลยก็ได้เราจะเห็นคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวกดลงไป ในเนี้ยเราไปกดดูในการตั้งค่าตรงนี้มันมีนี่อ่ากดเข้ามาในการตั้งค่าปั๊บเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างซะหน่อยนึงเลยปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนนะจ๊ะนี่อ่าเราจะเห็นคำว่านี่นี่อ่าเวลาที่คุณใช้บน Facebook ไปดูสิตัวเราเองเราใช้ Facebook หนักไหมถามจริงติดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราไปดูกันอ่ะปึ๊กลงไป เข้ามาในเนี้ยมันจะมีเรื่องการดูเวลาเนี่ยดูเวลาเนี่ยเวลาของคุณ ที่คุณใช้บน Facebook เนี่ยคุณทำกิจกรรมอะไรบน Facebook เยอะแค่ไหนกดดูเวลาเลยนี่อ่ะกดดูจากเวลาตรงนี้ได้นี่เขาก็จะบอกว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยนะคุณดูเฉลี่ยเนี่ยนะอืมสามสิบสองนาทีเอ่อเฉลี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาห้านาที เอ่อช่วงนี้ทำคลิปเยอะหน่อยมันก็เลยเยอะอืมถ้าไม่ได้ทำคลิปก็เห็นอยู่มันแค่ห้านาที คือไม่ค่อยได้ใช้จริงๆไม่รู้จะไปใช้ทำอะไรผมไม่เหมือนคนอื่นนะนะอ่าอันนี้เนี่ย มันสามารถปัดได้ไปทางขวามือเนี่ยนะพี่นะอ่าโดยเอานิ้วคุณเนี่ยปัดไปทางซ้ายมือนะอ่านี่ปึ๊ดอ่ามันก็จะมีแบบให้คุณรู้จักช่วงเวลาด้วยอ่ามันมีมันให้ดูช่วงเวลาด้วยช่วงเวลาหกโมง ถึงสี่ทุ่มจะเห็นว่าเออกราฟเนี่ยมันสูงเห็นไหม ช่วงสี่ทุ่มถึงหกโมงเช้าเออใช้น้อยจุดสีสีน้ำเงินนี่ถ้าจะเป็นจุดเลยมันมันน้อยกลางคืนกลางคืนจะไปใช้ทำอะไร ใครจะไปนั่งตาเปียกตาแฉะดูมัน มันไม่ไหวนะบางทีก็มีบ้างแต่ว่าเออเนี่ยก็จะบอกว่า เออเฉลี่ยช่วงเวลากลางวันในสัปดาห์เนี่ยนะประมาณหกสิบนาทีช่วงเวลากลางคืนน่ะมันแค่ประมาณหกนาทีเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ดูพี่อ่านะเราก็ปัดต่อไปอ่ามาดูได้อีกเต็มหนึ่งเออเดี๋ยวกลับไปอีกทีอ่านี่ก็จะบอกว่าเฉลี่ยเป็นครั้งอ่าดูเป็นครั้งก็ได้อ่าดูว่าเราเข้าวันวันหนึ่งอ่ะเราเข้ากี่ครั้งอ่าเฉลี่ยนี่อ่าเฉลี่ยต่อวันในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยวันละเจ็ดครั้ง เอ่อสัปดาห์หนึ่งเข้าหกสิบเอ็ดครั้งเอออะไรประมาณเนี้ยนะบางช่วงเวลาก็บางทีต้องมา มาทำคลิปขึ้น <laughs> ขึ้น YouTube มันก็เลยเข้ามาดูเยอะหน่อยช่วงนี้อ่าถ้าเปิดไม่ไม่ใช่ช่วงนี้ก็จะก็จะจะจะมาดูก็จะรู้สึกว่าโอ้โหแทบไม่เข้ามาดูเลย แหมก็ผมชอบไลน์มากกว่า Facebook นี่หว่าโอเคอันนี้เราสามารถเลื่อนลงไปข้างล่างได้อีกโดยปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนมันจะมีนี่ เรื่องการอัปเดตการบันทึกกิจกรรมอะไรเงี้ยดูบันทึกกิจกรรมอะไรเงี้ยมันก็จะมีให้คุณไปดูแต่มันก็นอกเหนือจากหัวข้อแล้วหัวข้อก็คือ เราติด Facebook หนักไหมเออเผื่อเราจะได้รู้ว่าเราควรจะไป ไปสถานบำบัดหรือเปล่า ลองเข้าไปดูสิสนุกดีโอ้เราใช้เยอะไหมใช้เยอะไหมเออ Facebook เออเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ